เผชิญทุกข์ ความทุกข์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาได้ ก็เนื่องจากตัวเราเอง คนโดยมาทั้งๆที่ตัวเองมีความทุกข์ประจำชนิดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอยู่ สามประการ คือมีความแก่ ความเจ็บ ความตาย ซึ่งเป็นธรรมดาอยู่แล้วยังไม่พอ ยังตะเกียกตะกายไขว่คว้าแสวงหาสมบัตินอกกาย อันได้แก่ทรัพย์สินเงินทอง บุตรภรรยาสามีมาเป็นของตัวอีก เพราะหลงเข้าใจผิดคิดว่าจะทำให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่เนื่องจากสิ่งเหล่านี้ในตัวของเรามีก็มีความแก่ ความเจ็บ ความตายเป็นธรรมดาเช่นกัน เพราะฉะนั้นทันทีที่ได้สิ่งนั้นมาอย่างหนึ่ง เขาก็พบได้เผชิญกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความแก่ความเจ็บ ความตาย สิ่งของที่ตนรักใคร่ผูกพันเพิ่มอีกเท่าตัว และถ้าสิ่งที่หลงยึดมั่นหวงแหนนั้นมีอันต้องถึงความพินาศย่อยยับไปโดยไม่คาดฝัน เขาจึงต้องประสบกับความทุกข์เป็นทับทวี คนที่จะเผชิญกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันได้ต้องรู้จักเตรียมตัวเตรียมใจ โดยสร้างคุณสมบัติเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในตนคือ หนึ่ง รู้จักเป้าหมายของชีวิต คือรู้ว่าสิ่งเราเกิดขึ้นมานี้ ไม่ใช่เพื่อมาสนุกสนานเฮฮา แต่เกิดมาเพื่อสั่งสมบุญบารมี แสวงหาหนทางพ้นทุกข์ จึงไม่ควรหลีกเลี่ยง ละสมบัตินอกกายที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์เข้ามาไว้จนเกินความจำเป็น ควรมุ่งสร้างสมความดีให้ถึงที่สุด จะได้หมดกิเลส ไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องตาย พ้นจากความทุกข์ในวัฏสงสาร ได้เข้านิพพานตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปในที่สุด สอง รู้จักเตือนตนเอง คือหมั่นเจริญ มรณานุสติเป็นประจำว่า เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่ได้ และจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ ยิ่งกว่านั้นระหว่างที่ยังไม่ตายก็ยังต้อง พลัดพรากจากสิ่งที่รัก ที่พอใจอีกด้วย การพิจารณาถึงความตายและความพลัดพรากนี้ เมื่อทำบ่อยๆเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน จะทำให้เกิดสติและเจริญสมาธิภาวนาได้ดีเยี่ยม กลายเป็นคนไม่ประมาท รู้จักเตรียมตัวก่อนตาย ไม่สร้างภาระผูกพันทั้งต่อบุคคลและสิ่งของ ตั้งใจมุ่งมั่น เร่งรีบทำความดี ไม่กลัวเกรงความเหนื่อยยาก เพราะรู้แน่แก่ใจแล้วว่าความตายนั้น ได้มาย่างกรายเข้ามาเป็นเงาตามตัว ตั้งแต่แรกเกิด และรอ จังหวะจู่โจมอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก บุคคลที่รู้จักเป้าหมายชีวิต และหมั่นเจริญ มรณานุสติเช่นนี้ จะไม่มีความทุกข์ใดๆ เข้ามากำกรายได้เลย